ไป
โอเค5 4 3 2 1เริ่ม
สวัสดีครับกันนะครับ
ครับเซฟครับผม
เบสครับ
เป็นไงคะเพื่อนหายไปไหนสองคน
อ๋อ
เพื่อน
คนหนึ่งติดภารกิจอีกคนหนึ่งติดสอบ
คนหนึ่งก็จะเป็น fanboy
เอ้ย
เฮ้ย
in character เหรอ
มี character ว่าคนหนึ่งไปซ้อมเปียโน
อีกคนหนึ่งไป fanboy
เป็น fanboy
คนหนึ่ง fanboy คนหนึ่งไปซ้อมเปียโน
นี่เหรอ ครับผม
แล้วเดี๋ยววันนี้จะมาร่วมโชว์ด้วยกันไหมคะ
โอ้ย
โอ้แน่นอนอยู่แล้วครับ
คือวิ่งออกวิ่งเข้าเวทีเหมือนในฉากเลย
เออเหมือนใน
คือแฟนๆได้เจอ5คนแน่นอน
EP หนึ่งเลยวิ่งวิ่งยุบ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 มาเลย
พี่ซวงเหงื่อแตกอะ
แต่ไม่ใช่นักร้องมือคีย์บอร์ดพูดเลย
งานโชว์วันนี้เตรียมอะไรมาให้แฟนๆบ้างคะ
โอ้ยก็มีเซอร์ไพรส์มีเซอร์ไพรส์ดีกว่าอันนี้ก็มีนี่ก็มีเซอร์ไพรส์อ่ะใช่ไหม
ก็
เดี๋ยวรู้เลยมีจริงหรือเปล่า
อันนี้ควงกีตาร์ แบบ
ตีลังกาด้วย
แจกโยนแจกเลย
ปกติเราจะโยน pick คราวนี้โยนกีตาร์เลย
เอางั้นเลยเหรอ ผมรอดูนะ
แล้วข้างหน้าจะเอาอะไรโชว์
ซื้อใหม่ครับคนนี้
ซื้อใหม่
ซื้อ
ซื้อใหม่
ครับผม
ใหม่ครับ
นี่
ซื้อใหม่
ปากสั่นเลยเมื่อกี้ซื้อใหม่
ซื้อใหม่
แสดงว่าจะมีทั้งโชว์รวมโชว์เดี่ยว
แน่นอนแน่นอน
ใช่ครับผมมีโชว์ทุกคนแน่นอนครับ
แต่โชว์เดี่ยวจะเป็นยังไงก็ต้องมาดูในงาน
ใช่
เป็นครั้งแรกเลยไหมที่ได้โชว์วันนี้
อ่า
จะบอกว่าไม่ใช่ครั้งแรกที่เราเล่นดนตรีนะครับแต่ว่าเป็นครั้งแรกที่เล่นดนตรีต่อหน้าคนเยอะขนาดนี้ 3,000 คนปะ
ประมาณ 6,000 ปะ
6,000
3 ล้าน
3 ล้านเลยเหรอ
3 ล้าน
ล้านเลยเหรอพี่
เลยเหรอ
เป็นร้านเพราะว่ามีไลฟ์ด้วย
เราก็ตื่นเต้นมากเลยครับที่แบบคนเยอะขนาดนี้นี่ขนาดแบบแค่ตรงจุดอะไรนะเข้าคิวคนยังเยอะขนาดนี้อะครับก็ตื่นเต้นมากครับผม
จุดเซ็นจุดเข้าใช่
พูดอะไรถึงแฟนๆที่มาให้กำลังใจวันนี้หน่อยค่ะ
โอ้ขอบคุณมากครับมากันก็ตื่นเต้นเหมือนกันพวกเราก็ทำเราตื่นเต้นเหมือนกันก็มีกำลังใจเต็มที่เลยมีทุกคนแบบว่าคอย support ครับผมครับ
แอบเห็นป้ายไฟนะของเราไปแก ป้ายไฟเซฟเลยนะใหญ่มาก
ไหนอะ ไหนวะ
ไหนวะ
ไหนอะ
ไหนวะ
นั่นไงมองไม่เห็นนู่นอ่ะ
อ๋อ
นั่นอ่ะ
เนี่ย
เซฟกัน
JUMP save เนี่ย
JUM M
JUMP
P
save
F
อ๋อ MASKY
X Y
กันกัน
เออ
ป้ายเพียบเลย
ครับ
ไปเรื่อยแล้ว
เราพูดถึงซีรีส์บ้างวันนี้ EP 7ใช่ไหมเดี๋ยวจบงานนี้แล้วก็ซีรีส์เลยใช่ไหมเป็นไง
ออนต่อใช่
ใช่ครับ
ใช่ครับ
spoil แฟนๆหน่อยคืนนี้จะได้เห็นอะไรบ้างคะ
ก็ได้เห็น
คือจริงๆก็บอกว่าจะบอกว่า EP นี้ก็น่าจะขมสุดท้ายแล้วมั้ง
คือเป็นช่วงแบบพีคสุดของตัวละคร
สุดท้าย พีคสุดของความขมแล้วกันนะ
อ่า
ใช่ทั้งน้ำว้างแก๊ปทั้งกรีนไมโทโชกุนครับผม
หรือเปล่าพูดถูกปะเนี่ย
ถูก
หรือ EP หน้าหรือเปล่า
ไม่ถูก
ใช่
EP ถัดไปเปล่า
ไม่บอกอะไรก็รอดูแล้วกันแต่บอกว่า EP 7ก็คือเดือด
รอดูครับผมคืนนี้ เดือดเดือดเดือดมากครับ
8
วันนี้7
7 7
7 8
7
ผมเห็นนะพี่บอก8อีกสื่อหนึ่งอะ
นั่นสินะ
หรือว่าพี่เขาออน
ไม่เป็นไร
ใช่
โอเค
แสดงว่าใกล้ๆจะจบแล้วใช่ไหมคะ
ใกล้แล้วครับ
ใกล้แล้วครับ
เตรียมกิจกรรมอะไรกับแฟนๆเพิ่มเติมไหม
เซอร์ไพรส์ รส์ เซอร์ไพรส์อย่าถามแบบนี้
มีพิรุธนะ
มีพิรุธ
เขาบอกว่าการที่เซอร์ไพรส์ที่สุดคือการที่ไม่มีเซอร์ไพรส์
อ่า
ใช่
เออ
เดี๋ยวแน่นอนว่ามีดู EP นู้นพร้อมกันอะไรอย่างนี้
อ่าเป็นไปได้
แล้วใกล้ใกล้จะปีใหม่แล้วมีแผนที่จะแบบว่าเขาดาวกับแฟนๆไหมคะ
โอ้โห
อันนี้ยังไม่ชัวร์เลยครับอาจจะกลับบ้านไปอยู่กับพ่อแม่อะไรแบบนี้ก็ยังไม่แน่ใจครับผม
ท้ายแอบถามว่าซิงเกิลเหมือนวันนั้นหลุดออกมาว่าอะไรนะเพื่อนธรรมดาแล้วก็คิดถึงที่ไหนคิดถึงที่ไหนนี่คือหมายถึงอะไรหลุดอะไรกันออกมา
สวยละ เพลงพีคซะด้วย
อ๋อคือคิดถึงที่ไหนเนี่ยมันเป็นพูดได้เลยปะ เกี่ยวกับเพลงคิดถึงที่ไหน
เอาน้ำจิ้มพอไหม
น้ำจิ้มน้ำจิ้มนิดนึง
ก็มันเหมือนแบบ ก็แบบคิดถึงเธอที่ไหนไง
อ่าก็คิด
รู้บ้างไหมว่าคิดถึงเธอทุกที่
อ่า
เป็นเพลงที่คนคนหนึ่งเนี่ยแต่งให้
เด้อทำไม
อีกคนหนึ่งขึ้นมาโดยเฉพาะครับผมแค่นี่
คนคนหนึ่ง ก็ คือในซีรีส์เนี่ยเราก็ได้เห็นฉากที่แบบคนบางคนก็คือกำลังแบบแต่งเพลงกันไปแล้ว
ใช่กำลัง in love เลย
อืม
นะครับผมก็รอดูครับผม
รอดูครับ
งั้นสุดท้ายฝากผลงานอะไรให้แฟน
ก็ฝากซีรีส์ Why You Why Me นะครับวุฒิรักนะจิ้น on ที่ YouTube M Choice TH นะครับทุกวันพุธ2 ทุ่มนะครับผม
ยกเว้นวันนี้วันนี้ออน3 ทุ่มวันเดียว
อ๋อเหรอ
ใช่วันนี้ออน3
ใช่
ทุ่ม
วันนี้3 ทุ่มนะครับ
ใช่
วันเดียวครับวันเดียว
ครับผม
ก่อนหน้านั้นทำอะไร ดูพวกเราไง
อ่า
อ่าอืม ครับ
ฝากอะไรไหมพี่เบส
ก็
Evening
ฝากวงพวกเราด้วยนะครับ Evening Sunday นะครับก็ทาง ทางเดียวกันครับก็คือ M Choice TH นะครับทุกวันพุธ2
TH
ทุ่มนะครับ
อ่ะฮะ
ครับแล้วก็
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ เราลวนอะไรกันเนี่ย
มันรวนพี่เบสอะช็อตอะ
อินเสิร์ตนิดนึงค่ะ พี่ต้องเก็บภาพกล้องพี่ป่ะเราเก็บไม่ได้